ไล่สเกลสไตล์ผมเองนะครับที่ผมซ้อมอยู่ในปัจจุบันนะผมจะมองในการซ้อมเป็นแบบแค่พื้นที่นะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับยังไม่ต้องกว้างเอาแค่พื้นที่เดียวก่อนแต่ว่าให้วน 12 คีย์ของผมน่าจะเป็นแบบ7 sharp 7 flat เลยนะครับโดยใช้ระบบเคสนะครับเป็นหลักทางนิ้วของเคสนะครับนะคนที่เรียนใน T1 ก็เป็นทางนิ้ว 5 แบบนะครับของเคสเลย เริ่มแรกนะครับก็ C Major Scale ก่อนนะผมใช้ตำแหน่ง G shape นะครับก็คือ สาย 6 ช่องที่8เอาตัว C อย่างนี้ G shape นะครับในคอร์สเป็น shape สีน้ำเงินนะ เนี่ยคือจบ1สเกลนะครับเรียบร้อยจบเร็วมากแล้วก็ผมจะซ้อมไปทาง Circle of Fourth นะครับไปทาง flat นะ แล้วก็หา fourth นะครับคู่ 4 คือ F Major Scale F Major Scale มี1 flat นะครับนะอันนี้ผมขอไปเร็วนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพรวมนะครับ F ผมก็ใช้นะครับ A shape นะ ในตรง F ตรงนี้คือผมจะหาจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ไม่ไกลจาก ไอ้โน้ตตัว C สาย 6 ช่อง 8 เนี่ยเพื่อให้เราซ้อมอยู่ใน ทั้งช่วงนี้ทั้งหมดเลย นี่คือ F Major Scale เสร็จแล้วต่อไป B flat นะมันจะมี 2ตำแหน่งนี้ ใช้ D นะครับ D shape นะถ้าเกิดมีหลุดบ้างขออภัยนะครับเอาแบบสอนเทคเดียวไปเลย B flat เสร็จแล้ว E flat E flat แล้วก็หามีตรงไหนบ้างมีตรงนี้ นะมีตรงนี้มันค่อนข้างอยู่ไกลนะครับเราก็เลือกได้ทั้งคู่เลยนะในกรณีนี้ผมเลือกตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่าไอเชฟเนี่ย นะเดี๋ยวเรามาซ้อมตอนที่เราซ้อมช่วงนี้ก็ได้ นะคือผมจะมองเป็นช่วงๆนะครับแบบอย่างเงี้ยคือเอาใกล้ๆก่อน บางคนฟิกก็2ตำแหน่งก็ได้ นะ E flat เสร็จแล้ว A flat นะ A flat มีตรงไหนบ้าง นะมีตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ D shape เนี่ยคือมองเป็นเชฟในเคสหมดเลยมันจะมีแค่5ทางนิ้วแค่นั้นแหละครับเราก็หาจุดเริ่มต้นให้ได้ A flat เสร็จแล้ว D flat นะ G shape นะเสร็จแล้วผมจะไป G flat นะ G flat ตรงนี้มันก็เลือกได้จะเป็น shape A ก็ได้หรือเป็น shape C ก็ได้ใช้ shape C บ้าง C shape นะ ต่อไป C flat นะก็ใช้ shape D dog ก็ได้ ไปเร็วนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ทันอันนี้เข้าครบ7 flat นะครับเสร็จแล้วผมก็จะย้อนกลับไปที่7 sharp นะ7 sharp คือเริ่มต้นที่ C sharp นะครับ C sharp major scale นะ ตรงนี้นะก็ พอมันอยู่ใกล้ๆกับตัว C ตรงเนี้ยแล้วก็ใช้ shape E เหมือนกันได้เลย นะ G sharp ไปคู่ 4 ต่อไป G sharp นะอยู่ใกล้ๆเลยใช้ A shape ได้ นะ ต่อไป G sharp คู่ 4 B boy นะ B boy มีตรงนี้ นะเราก็ใช้ D shape ก็ได้หรือบางคนจะตรงนี้ก็ได้ นะต่อไป E นะ ตรงนี้โอตรงนี้ไม่ไกลใช้เชฟแบบ A shape ต่อไป A พอสาย4ปุ๊บผมหานึกถึง D shape ก่อนเลย ต่อไป D dog ตรงนี้ก็มีตอนนี้เป็น G shape นะครับถ้าเริ่มด้วยสาย6ตรง ไปเร็วนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพรวมต่อไป G ตรงนี้ใช้ C shape จบแล้วกลับมาที่ C แล้ว นะเนี่ยครบทั้ง7 sharp 7 flat นะคืออย่างสเกลที่เป็น enharmonic กันอย่าง เจ้ายกตัวอย่าง คีย์ B กับคีย์ C flat เนี่ย มันก็เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับหมดเลยนะ แต่ไหนๆก็ซ้อมแล้วอ่ะผมอยากให้มองเป็นแบบทีละคีย์เลยอย่าง C flat ก็เป็น C flat D flat E flat F flat G flat A flat B B flat C flat ถ้าเป็น B boy B C sharp D sharp E F sharp G sharp A sharp B นะครับถึงมันตำแหน่งเดียวกันหมดเลยละแต่เราเน้นการนึกโน้ตคือทำอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้แบบจำทิศทางได้ก่อนเป็นแบบทางนิ้วนะครับ ซึ่ง วันหนึ่งเนี่ยผมก็จะแบบแค่ในช่วงหนึ่ง <laughs> นะครับหรือบางคนก็สัก2ช่วงเนี่ยมันก็กว้างแล้วนะสัก2ช่วงคอเนี่ยทำอย่างนี้แล้วนี่คือ1รอบ รอบต่อไปจะท่องโน้ต คือท่องผมจะท่องในระบบโซฟาระบบโซฟาคือ จะไม่ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ C D E F G จะพูดเป็นโดเรมีฟาซอนนะครับอย่างคีย์ C โดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีฟาซอนลาทีโดเร โดทีลาซอนฟามีเรโดทีลาซอนฟามีเรโดทีโด <laughs> เสียงต่ำเลยอย่าง F ถ้าพอมันเป็นตัวที่มีแฟลตอย่างเงี้ยผมจะเปลี่ยนสระให้เป็นสระ A นะครับอย่างคีย์ F มันมี B flat ตัวหนึ่ง ฟาซอนลาทีฟาซอนลาทีโด นะผมจะเปลี่ยนเป็นสระ A ฟาซอนลาเทโดมี เรมีฟา มีเรโดเทลาซอนฟา มีเรโดเทโด เรมีฟาตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราจำโน้ตแล้วก็ทำให้มีสำเนียงนะครับในตอนเล่นได้อีกนะก็คือแบบ มันจะสามารถแบบนึกโน้ตในหัวได้เวลาเราเล่นบ่อยๆมันเยอะๆ ประมาณนี้ถ้าเป็น sharp ล่ะถ้าเป็น sharp ก็จะเปลี่ยนเป็นสระ E นะครับอย่างคีย์ G นะซอนซอนลาทีโดเรมีฟีซอนนะจากฟาเป็นฟีซอนอะไรแบบนี้นะครับทบทวนมีอะไรบ้างนะ อย่างแรก เราเลือก position ก่อนนะครับไอ้ position ที่ผมแนะนำมาวันนี้ก็คือง่ายสุดละเพราะมันอยู่กลางๆคอนะมันจะเพราะว่ามันใช้ตรงนี้บ่อยนะมันใช้ตรงนี้บ่อยแล้วค่อยขยับไปต้นคอก็ได้แล้วก็ข้างในก็ได้ เสร็จแล้ว จำเคสให้ได้ ถ้าเคสอะมันช่วยเห็นไหมผมจะใช้พูด A shape G shape อะไรเงี้ยอยู่แค่ shape มันมีอยู่5ทางนิ้ว หรือเรียกภาษาง่ายกว่านั้นคือ5วิธีการขยับนิ้วอะ แล้วก็เปลี่ยนคีย์แต่คีย์เนี่ยก็คือแนะนำว่า พยายามฝึกแบบไล่ นะครับ ไปให้ได้ แบบหาคีย์ให้ได้เริ่มต้นที่3 flat 3 sharp ก่อนก็ได้นะ3 flat 3 sharp รวมคีย์ C เป็น5นะครับแล้วก็ซ้อมเนี่ยให้ได้ก่อนเสร็จแล้วเป็น5 sharp 5 flat เสร็จแล้วเป็น7 sharp 7 flat นะค่อยๆเพิ่มไปทีละ step คือทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยเพิ่มแบบเริ่มมั่นใจแล้ว5 sharp 5 flat เริ่มมั่นใจค่อยเพิ่มนะเพราะว่าพอ7 sharp 7 flat มันจะมีสเกลที่เป็น enharmonic กันแบบตำแหน่งเดียวกันจะต้องนึกโน้ตอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าลืมพอเสร็จแล้วรอบหนึ่งนะครับหรือบางคนแบบซ้อมแค่3คีย์ก็นึกโน้ตนะครับอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าไปได้ต่อเนี่ย improvise เลยนะครับ แบบลองไล่นะครับ ไปเรื่อยๆ เนี่ยผมไล่คีย์ F อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแบบไปแบบให้นิ้วมัน เห็นโน้ตอะตาเราแบบเรานึกถึงโน้ตได้แล้วนิ้วมันแบบลงตามโน้ตที่ถูกต้องตามสิ่งที่เราคิดนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมซ้อมช้าๆด้วย นะอันนี้คือเป็นวิธีในการซ้อมสเกลนะครับ แบบหนึ่งที่ผมใช้ในการแบบ warm up ก่อนเล่น อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งวิธีในการซ้อมสเกล นะครับ ลองดู